สวัสดีค่ะ พี่ชื่อแพรวารักเพชรนะคะ ชื่อเล่นชื่อใบหม่อนค่ะ พี่สอบติดสองที่นะคะ เป็นในระบบ ที แคส กับระบบรับตรงค่ะ ก็ ที แคส พี่ติดเป็นคณะสหเวชศาสตร์นะคะ ภาควิชาเทคโนโลยีหัวใจและทรวงอก มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ แล้วก็ของรับตรงพี่ติดเป็นแพทย์แผนไทยของสถาบันพระบรมราชชนกค่ะ ซึ่งตอนนี้พี่เลือกเรียนของสหเวชเทคโนโลยีหัวใจและทรวงอกที่มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ค่ะสำหรับความรู้สึกที่มีต่อ e-learning นะคะ ก็คือ รู้สึกว่าสะดวกมากๆ แล้วก็แบบว่าเราหาเรียนได้ทุกอย่างที่เราที่เราอยากเรียนเลย e-learning มีหมดค่ะมีเยอะบทเรียนเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ที่บอกว่าสะดวกก็คือช่วงหนึ่งที่โควิดมันแบบว่า เยอะอะค่ะ เราก็ take course กลับมาเรียนที่บ้านได้เนาะแล้วก็ ช่วงที่มันซาเนี่ยเราก็ไปเรียนที่สถาบัน แต่ว่าข้อดีของไปเรียนที่สถาบันคือบรรยากาศโดยรอบคือแบบ เรา มองไปทางไหนก็เห็นแต่คนเรียนอะมันก็เราก็จะต้องแบบรู้สึกถูกกระตุ้นว่าแบบเฮ้ยฉันก็ต้องเรียนเหมือนกันนะอะไรอย่างงี้ค่ะ มันก็แบบ เป็นบรรยากาศที่คิดถึงเหมือนกันนะคะ สิ่งที่ได้รับจาก e-learning นะคะ ก็คือแน่นอนเราได้ความรู้เยอะมากๆ รวมไปถึงเทคนิคต่างๆ เทคนิคการทำข้อสอบ เทคนิคการเรียนอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าพี่ๆครูให้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็มันใช้ได้จริงนะคะ ในข้อสอบรวมไปถึงตอนเนี้ยที่ยังที่เรียนมหาลัยอะค่ะ ก็ยังได้ใช้อยู่หลายๆอย่างเลยค่ะ เยอะมากๆค่ะ ค่ะสำหรับความประทับใจต่อ e-learning นะคะ ก็คือ เอ่อพี่ๆครูป้าลุงทุกคนนะคะ คือใจดีกับเรามากๆ ใส่ใจเรา มากๆเลยนะคะ แล้วก็ ที่นั่นก็เป็นแบบว่าที่ที่แบบ อยู่กับเพื่อนมีความสุขกับเพื่อนๆเยอะเลยค่ะ เราเครียดเราท้อแล้วก็แบบคุยกันที่นั่นก็เยอะเหมือนกัน แล้วก็ เอ่อ อย่างที่บอกไปนะว่าบทเรียนที่ e-learning อะเยอะมากๆ แล้วก็ละเอียดมากๆ แล้วก็เทคนิคเยอะนะคะ แต่ก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะที่แบบว่าประทับใจมากๆก็คือ โรตีหน้า e-learning ค่ะ <laughs> คือน้องๆคนไหนยังไม่เคยได้กินนะคะ ก็พี่อยากให้ไปลองคือมันอร่อยนะ อยากให้ลองค่ะ มันอร่อยจริงๆ ประทับใจค่ะ ก็อยากจะฝากถึงครูทุกคนนะคะ ถึงแม้ว่าหนูจะเรียนที่นั่นน่ะไม่ได้นานมากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ รู้สึกผูกพันนะคะ แล้วคือรู้สึกขอบคุณครูทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าตั้งใจสอนคือสิ่งที่ทุกคนสอนคือหนูได้ใช้จริงๆนะคะ แบบว่าหนูได้ใช้มันให้เกิดประโยชน์กับตัวหนูจริงๆ ก็ รักแล้วก็คิดถึงมากๆเลยค่ะ รวมไปถึงพี่ๆป้าๆลุงๆทุกคนด้วยค่ะ ก็ตอนที่หนูอยู่ที่นั่นก็ทุกคนดูแลหนูดีมากๆ หนูก็ cheer up หนูดีมากๆเลย หนูก็รู้สึกขอบคุณเหมือนกันค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสนะคะ ถ้าโควิดมันซาลงอะไรอย่างนี้หนูก็อยากไปหาเหมือนกันนะคะ ก็รักนะคะ พี่ว่าคีย์หลักนะคะของการเตรียมตัวสอบเนี่ยก็คือต้องแบ่งเวลาให้ดีนะคะ ทั้งเวลาอ่านหนังสือ เวลาทำทำโจทย์ แล้วก็เวลาที่เรียนของที่โรงเรียนด้วยนะคะ มันจะต้อง ยึดกับตัวเราว่าเราไหวเท่าไหน แล้วก็ วิชาไหนเราถนัดไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ย เราก็จัดสรรเอาว่าเราจะช่วงเวลาเนี้ยเราจะอ่านอะไรเราจะทำอะไรนะคะ อย่างวิชาที่เราถนัดเนี่ยเราก็ต้องทำมันให้แน่นๆเข้าไว้เนาะ แล้วก็วิชาที่ไม่ถนัดเนี่ยเราอาจจะแบบว่า เลือกเฉพาะหัวข้อขึ้นมา ที่เราคิดว่าเราสามารถที่จะแบบทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ต้อง ทำแบบนั้นนะบางทีแบบว่าเราไม่ถนัดพี่เข้าใจว่ามันยากเพราะว่าพี่เองก็มีวิชาที่ไม่ถนัดนะคะ แล้วก็เราต้องขยันสู้กับตัวเองให้ได้นะคะ ก็ สู้ๆค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็คือเรื่องที่พี่อยากจะฝากให้น้องๆนะคะ ก็คือพี่อยากให้เราเนี่ย มีวิธีจัดการกับความเครียดของตัวเองด้วยนะ เพราะว่าช่วงม หกเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราเครียดมากทุกอย่างมันกดดันเราอยู่แล้ว พยายามอย่ากดดันตัวเองเพิ่มนะคะ มันทำได้ยากแต่ว่าแบบ มันทำได้ อย่างเช่นเวลาแบบเราทำข้อสอบทำโจทย์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อย่าแบบ เฮ้ยทำไมฉันโง่จังอะไรอย่างเงี้ย ลองแบบว่าพูดแบบ เออเฮ้ยไม่เป็นไรนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ฉันก็ทำได้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ทำได้ แค่นี้ก็เก่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย ลองให้กำลังใจตัวเองดูนะคะ เพราะว่าแบบ เราจะได้ เหมือนกับ cheer up ตัวเองอะไม่ท้อรู้สึกท้อแท้เกินไปอะค่ะ แล้วก็เรื่องเกรดเนาะ มันเป็นตัวที่เรา control มันได้ง่ายที่สุดแล้วในบรรดาคะแนนทุกตัวของเรานะคะ พี่อยากให้เราเอ่อ โฟกัสตั้งใจกับตัวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ พี่เป็นกำลังใจให้นะคะ คือ อยากให้ทุกคนเนี่ยขยันต่อไป พยายามต่อไป สู้กับตัวเองต่อไปนะคะ พี่เชื่อว่าน้องจะทำได้ค่ะ สู้ๆค่ะ บ๊ายบาย